ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
โอ้
เฮ้ย
ยอืม
เฮ้ย เฮ้ยสวยตัวนี้สวยเปล่า
F เลยเหรอ
F F
เรื่องนี้เกือบแสนแล้วนะเว้ย
เฮ้ยจิ๊บจอย โบราณจิ๊บเองเลยจิ๊บ
เดี๋ยวแม่ว่า
เกลียดหน้า เฮ้ยแม่เรารวยแม่เรารวย
งั้นแกพูดนะจะไม่กล้าพูด
เออเดี๋ยวพูดเองนี่แป๊บหนึ่งนะ
เออ
อืม
อะไร
ไหวไหมไหวไหม
ยังไม่ได้กดหมายเลขเลย
อุ้ยพ่อมึง
อะไรแม่มึง
ลูกโทรมาพ่อมึง
เออก็ช่างแม่มัน
อุ้ย
ฮะ
สงสัยจะจำได้ว่าวันนี้มีนัด
โอ้ ย เมื่อไหร่จะรับ
ฮัลโหล
แม่
ตักเหรอลูก
ใช่อะสิแม่แม่ขอตังค์หน่อย
แม่ไม่มีลูก
มีมีแม่มีหนูรู้แม่มีแม่ขายน้ำปลาร้าได้ตั้งเยอะหนูรู้
ใช่
แม่
เอาเอาเท่าไหร่ดีเพื่อนเท่าไหร่ดี
เอาแสนหนึ่ง
แม่เอาแสนหนึ่งแสนหนึ่งหนูจะไปช้อปปิ้ง
เออ
โอ้ยแสนหนึ่ง
ถามมันถามมันครีมมึงขายไม่ออกเหรอมาขอแม่นะ
เออ
ครีมอะครีมหนูโดนปลอมเยอะหนูได้ยินเสียงพ่อพูดนะฮะอะโดหนูได้ยินนะ
แสนหนึ่งแม่ไม่มีหรอกลูกแม่มีแค่ร้อยเดียว
ให้นะ
โอ้ย
โอ้ย
ร้อยเดียวว่ะเพื่อน
โอ้ยวางสายแล้ว
เฮ้ยงั้นแค่นี้นะแม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งวางสายนะ
เออ
อะไรอ่ะ
ถ้าเองมาพาแม่ไปหาหมอไม่ได้เองก็โทรบอกทนายด้วยแล้วกันให้มาทำพินัยกรรมเพราะว่า
อู้ เออ พิธีกรรมอะไรอ่ะ
ถ้าแม่เป็นอะไรไปอ่ะ
อืม
มรดกสองพันล้านจะยกให้เองคนเดียวนะพ่อ
เอ
เอาละเอาละ
อเออดีดียกยกยกให้วัดยกให้วัดแม่เอ้ยยกให้วัด
เอาละเอาละแม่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  แม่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 
ยกยกแม่จ๋าแม่ แม่เป็นอะไรมากไหมจ๊ะ
เฮ้ยมาเร็วจังเลยเว้ย
แม่ปะโถเอ้ยเป็น
ฮะ
เออ
อะไรก็บอกหนูสิ
ไอ้ลูกสองคนเนี่ยไม่เคยดูแม่ดูอะไรดูเชื่อเลย แม่มึงเป็นคางทูมขั้นรุนแรงเนี่ย
พ่อมึง
อะไรแม่มึง
แม่ไม่ได้เป็นค้างทูบนะมันหนอกกู
อ๋อเหรอ
พ่อเนี่ยชอบว่าหนูจังเลยนะ
ทำไมอ่ะ
แม่รู้บ้างไหมพ่ออะตอนแม่ทำปลาร้านะฮะพ่อหนีไปเที่ยวตลอดแม่รู้ไหม
เออ
อ๋อใช่พ่อไปซื้อปลากระดี
คุณผู้ชมมาแล้ว
ดูเอามาทางไหนเดี๋ยวไหนอ่ะ
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะพี่โน่ยืนอยู่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการผู้หญิงทำมา
ผู้หญิงทำมาหากิ
ฮากิ
หากิน
น
น
เมื่อกี้เป็นการจำลองค่ะเราทำเป็นละครให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะละครเรื่องนี้มีชื่อว่าลูกทรพี
โอ้ย
คุณผู้ชมชมจบลงไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ปวดชื่อ
ชิงชิงถามนิดนึงมีไหมมีไหมเท่าชีวิตจริงมีไหม
อ่า
โอ้มี
แบบนี้
พ่อพ่อมีปะ
แน่นอน
ต้องมีคิดว่ามีอยู่แล้ว
มี
เนาะมีเนาะ
ไม่พาแม่ไป
เขาถึงบอกเวลามีสมบัติมีอะไรอย่าเพิ่งรีบให้
ทำไมอ่ะ
ตายไปแล้วค่อยให้ให้ไปแล้วเดี๋ยวมันไม่ดู อันนี้จริงๆ
อ๋อเหรอ
แต่จริงๆถ้าถ้าตั้งใจที่จะไม่พาไปอ่ะน่าจะไม่มีหรอกแต่ว่าที่แบบอาจจะติดธุระปะปังอะไรเงี้ย
ใช่
แบบเนี้ยเยอะ
ลูกๆส่วนมากก็
อันนี้จะเยอะเอออย่างหนุ่มแบบหนุ่มแบบมีธุระเยอะก็จะมีคนพาไปแต่ก็ต้องเป็นคนที่บ้านนะแม่แม่บ้านพาไปที่เราบอกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเราไม่ได้พูดเรื่องมรดกนะคะแต่เรากำลังจะบอกว่ามีอาชีพอาชีพหนึ่งในยุค
แบบเนี้ยเยอะใช่ อืม คนที่เราไว้ใจได้ อือหือ
อืม
นี้มีความจำเป็นมากที่จะต้องการใช้อาชีพนี้
อืม
อืม
เพราะว่าเป็นอาชีพรับจ้างค่ะคุณพ่อพาไปหาหมอ
อ๋อ
มีด้วยเหรอคุณแม่
มีอาชีพนี้ด้วยเหรอคะ
มีอาชีพนี้ด้วยเหรอ
เพิ่งเพิ่งเคยได้ยิน
เออแปลกดีนะไม่เคยรู้เหมือนกัน
แต่มีแล้วจริงๆเดี๋ยวเรา
เออ
เออ
มาคุยกับคนที่มีอาชีพนี้โดยตรงค่ะขอเชิญคุณทองกรค่ะ
โอ้ยจริงด้วยเหรอสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อื
อาชีพนี้มายังไง
ม
เออหนูเริ่มจากอะไร
ก็คือจริงๆ หนูมีงานประจำก็คืออาชีพหลักเนี่ยค่ะเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาล
จ้ะ ที่พยาบาล
ใช่แล้วก็มีมีน้องแล้วก็ในที่ทำงานเนี่ยสามารถลาคลอดได้สามเดือนแต่ว่าลาคลอดได้เราก็มีเงินเดือนใช่ไหมคะแต่ว่าของหนูเนี่ยลาคลอดต่อไปอีก
อืม อืม
ประมาณอีกหกเดือนแต่เราไม่สามารถที่จะได้รับเงินเดือนแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่ารายจ่ายมันมีตลอดเราก็เลยต้องหาอาชีพเสริมแล้วเราจะทำอะไรดี
ไม่รับเงินเดือน มันเยอะ
เห็นบอกเขาพึ่งหมอดูด้วย
ใช่ค่ะหมอเขาก็บอกบอกว่าเออเนี่ยให้เราไปเหมือนกับไปไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าแล้วก็เอามาส่งต่ออะไรเงี้ยหนูก็บอกบอกว่าหนูไม่ชอบในการที่ไซส์อะไรคือมันมีหลายไซส์แล้วหมอดูเขา
อืม
มันวุ่นวายใช่ไหม
ก็เลยใช่มันวุ่นวายแล้วทีนี้หมอดูเขาก็เลยบอกว่า เราถนัดอะไรก็บอกว่าหนูเป็นพยาบาลหนูก็ต้องถนัดดูแลสิหมอเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ลองรับจ้างพาไปหาหมอไหม
เออ
ตอนแรกเออหนูก็เฮ้ยมันมันจะทำได้เหรอ
มองไม่ออกใช่ไหมว่าจะเป็น
เนาะมองภาพไม่
ใช่
ยังไงเนาะ
ออกนะลูกเนาะ
ก็ลองทำดูก็ได้เพราะว่ามันไม่มีต้นทุนสาเหตุที่ไปดูหมอดูเนี่ยเพราะว่าหนูเคยลงทุนที่ขายของมาแล้ว
อืม
ค่ะ
การขายของเนี่ยมันมันมันต้องมีต้นทุนใช่ไหมคะก็เลยลองดูแล้วทีนี้ก็คิดว่าเออเราเป็นเราเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลอย่างเงี้ยไม่มีต้นทุนนี่มันคือความรู้ความสามารถ
อืม
วิชาชีพของเรา
ของเรา ใช่
อืม
ก็เลยลองเปิดเพจดู
อืม
เปิดเพจได้สักระยะหนึ่งก็มีเคสแรกแล้วพอนัดแนะกันเสร็จเรียบร้อยขอ
เริ่มมีไหม
cancel เพราะเขาบอกว่า เราจะไว้ใจคุณได้ยังไงเพราะว่าเราต้องพา
อืม
พ่อแม่เขา
คนที่เขารักไปหาหมอแล้วเราจะไว้ใจคุณได้ยังไงหนู
อืม อืม
อืม
ก็เลยบอกไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นานแค่ไหนถึงมีลูกค้าที่แบบมาใช้บริการจริงๆ
คร่าวๆก็น่าจะประมาณ ห้าหก เดือนมั้งคะถ้าหนูจำไม่ผิด
หมายถึงว่าเราอยู่ในเพจของเราประมาณ
เริ่ม
ห้าหกเดือนถึงจะมีลูกค้าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช
โอ้โหก็นานนะ
่
ถ้างั้นเรามีอะไรที่ทำให้คนอื่นเชื่อใจ
เอ่อหนูก็ บอกเลยว่าหนูถ้าเกิดยังไงเข้ามาดูใน Facebook หนูเพราะ
อืม
อืม
หนูเชื่อว่า Facebook ณตอนนี้ค่ะมันค่อนข้างที่สื่อสารความ
อืม
เราดูโปรไฟล์ของเราได้อะ
เป็นตัวตนของเราได้แล้วก็พอไปถึงเคสแรกก็คือเอาบัตรทุกบัตรที่มี
อืม
ไปยืนยันโชว์เลยนะโชว์
ดูเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ของหนู
ให้เขาดู
โชว์ใช่ว่าว่าหนูหนูมีตัวตนจริงๆแล้วก็ตามหนูได้
อะเนาะโชว์เขาเลย
อื
นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคสแรกได้ตังค์เท่าไหร่ลูก
ม
เอ่อเคสแรกคิดห้าร้อยบาทแล้วก็ได้ติปอีกห้าร้อยเป็นพันหนึ่ง
โอ้โห
ทำงานกี่ชั่วโมงนะวันนั้น
วันนั้นเคสแรกแปดชั่วโมงค่ะ
แล้วแล้วเวลาเวลาไปหาเขาอย่างเงี้ยต้องพูดคุยถามอาการอะไรทุกอย่างไหมเราซักแทนไหม
ซักค่ะซักก่อน
ต้องซักเลย
ใช่
ซักแล้วอะไรไม่รับ
อย่างเช่นถ้าเป็นโรคหัวใจและโรคลมชักจะให้ไปเจอกันที่โรงพยาบาลเท่านั้นหนูจะไม่มีการไปรับที่บ้าน
ไม่ระหว่าง
ใช่
ใช่เพราะไม่งั้นรับผิดชอบตายเลยอ่ะ
จริงไม่กล้าเสี่ยง
ใช่ไหมเราต้องรับผิดชอบเยอะมาก
อันนี้เป็นเป็นใช้บริการรถของเราเลยใช่ไหม
ใช้บริการแท็กซี่ค่ะใช้บริการรถสาธารณะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูไหมคะว่าภาพตอนที่คุณทองกรทำงานเป็นยังไง
อ่า
เชิญค่ะ
แท็กซี่กันเลยนะ
แท็กซี่ก็ไม่ประจำไม่ต้องประจำ
ใช่ค่ะ
รับจ้างพาผู้ป่วยไปหาหมอ
ไปรับที่บ้าน
บ้านลูกค้า
ป้าประภัยอันนี้เป็นลูกค้าประจำป่ะ
ประจำเหรอคะ
ประจำค่ะพาไปฟอกไต
อายุเท่าไหร่คะเนี่ยคุณแม่อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
คุณยายน่าจะประมาณหกสิบห้าค่ะ
เออแล้วเขาก็ไปด้วยกันคุยกันนุ่มนิ่ม
ใช่ใช่
อ่ะอย่างนี้เราเล่นละครกันต่อไหมคะนี่แหละลูกทรพีต่อเลย
เอาเหรอ
เออจะเป็นผัวเขาละเป็นคุณหมอ
โอเค
ไหนไหนวันนี้พี่นีโน่มาทั้งทีก็ต้องใช้ให้คุ้มนะคะช่วงหน้ามาดูขั้นตอนของอาชีพรับจ้างพาไปหาหมอกันต่อค่ะ
อ่ะเล่นต่อเลยนะ
เหตุการณ์จริงนะคะ
อ่ะจำลองเหตุการณ์จริง
อ่ะจำลองเหตุการณ์เออนี่ทองกรจ้าวันนี้พี่กับเพื่อนสองคนน่ะไม่ว่างเพราะว่าพี่สองคนจะไปเดินพารากอนกัน เดี๋ยวเธอช่วยพาแม่พี่เนี่ยไปหาหมอหน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะยินดี
ฝากดูแลด้วยนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ฝากดูด้วยนะ
ลองเล่าซิว่าคุณแม่เป็นอะไร
เนี่ย พาแม่พี่ไปเขียนเสือหน่อยนะ ฝากด้วยนะทองกรสองโลก
ได้ค่ะ
เดินมาเดินค่ะพอเมื่อถึงหมอแล้วเราจะทีนี้คุณทองกรค่ะทุกครั้งเวลาถึงคุณหมอทองกรจะแสดงตัวว่าทองกรเป็นใคร
ก็จะมีในหลายๆกรณีค่ะก็จะบอกบางกรณีก็บอกว่าเป็นญาติเลยบางกรณีก็จะบอกว่าเป็นเด็กข้างบ้านบางกรณีก็จะบอกว่าเป็นคนพามาเฉยๆ
คุณหมอมีใครสงสัยไหมว่าเรา
เป็นใคร
เป็นเป็นอาชีพนี้
ที่ทำมาก็ก็ไม่ไม่เคยนะคะไม่มีมีแต่ว่าหมอจะถามแค่ว่าคุณเป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลใช่ไหมก็คือเขาจะถามว่าในสายอาชีพเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้อธิบายในในภาษาของหมอ
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็จะเข้าใจเพราะว่าของหนูอะค่ะตอนที่หนูเรียนหนูหนูเรียนจบสองสองใบก็คือเป็นนิเทศศาสตร์ประชาสัมพันธ์แล้วก็จบใบประกาศนียบัตรของผู้ช่วยพยาบาลตอนแรกก็
รู้ภาษาของ
ใช่ก็เลยรู้ภาษาหมอด้วยแล้วก็รู้วิธีในการที่จะเอามาสื่อสาร กับ
กับ
กับคนใช่
แล้วก็กับคนไข้ด้วยเพราะว่าทองกรไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะพามาหาหมอแล้วกลับไปแล้วจบนะทองกรต้องไปอธิบายให้กับคนที่บ้าน
ฟังอีกรอบด้วย
ฟังอีกรอบหนึ่ง
ว่าหมอว่า
หมอเล่าว่ายังไงให้ดูแลยังไงต่อเพราะว่าคนที่รับมือรับช่วงต่อไม่ใช่คุณทองกรแล้ว
เป็นลูกหลาน
จะเป็นลูกหลานหรือเป็นพยาบาลหรือเป็นคนดูแลที่บ้าน
ทองกร ฉันอยากกินขนมอ่ะให้ฉันกินหน่อยสิ
อืมอืมมีไหมมีไหมแบบนี้มีไหม
มีไหม
มีค่ะมีอ้อนแล้วก็ในบางเคสก็กินไม่ได้อย่างเช่นเคสที่เป็นเบาหวาน
อ่ะมีบางอย่างห้ามเลย
ใช่
แล้วแต่จะดื้อกินทำไงอ่ะ
แต่ก็จะดื้อกินก็จะโดนโดนก็คือจะมีโดนแอนตี้โดนดุโดนอะไรอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงเป็นคนพากูมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มี
แล้วต้องตามใจไหม
ตามใจค่ะก็ซื้อให้กิน
แต่กินนิดเดียว
ให้กินนิดเดียว
แต่มีแต่มีปริมาณไม่ใช่อยู่ๆไปโอ้ไปโหมโหมเพื่อเพื่อไม่ให้เขาเครียด
แล้วเคสไหนที่ลำบากใจ
เออมีไหมลูก
มีค่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นเคสที่มีนัดพบหมอเพื่อที่จะ follow up แต่ว่าก็ไปเถียงหมอก็ไม่กินยาหมอจะกินยาหมอ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราทำไงอ่ะ
ก็จะมาบอกกับคนไข้ว่าไม่ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดยังไงอยากให้รักษาทางด้านที่เราเรารักษาอยู่แผนปัจจุบัน
ไม่งั้นเดี๋ยวสองเส้นทางมันจะชน
ชนกัน
ใช่
แล้วเคสที่นานที่สุดที่พาคนไข้ไปโรงพยาบาลเนี่ยตั้งแต่เริ่มรับจากบ้านไปถึงเคยนานที่สุดกี่ชั่วโมง
ตีห้าสี่สิบห้าจนถึงหกโมงเย็น
นี่ไงคือแบบบอกแล้วไงว่าเวลาไปตรวจอ่ะมันต้องรอนานคุณทองกรก็ต้องนั่งรอจนกว่าจะส่งกลับถึงบ้าน
ก็อยู่กับเขาอะค่ะอยู่ดูแล
แล้วเคสที่แบบเคสที่
ด่วน
เร่งด่วนแบบว่า
มีค่ะ
มาก
emergency ก็มีมีเคสประจำกันแล้วพี่เขาอยู่บ้านคนเดียวเราเขาเกิดภาวะ diarrhea ก็คือท้องเสียแล้วช็อก
อุ้ย
แล้วทีนี้เพื่อนเขาอ่ะก็โทรโทรหาเราก็คือโทรไม่รับ
อ่า
อ่าแล้วทีนี้เพื่อนก็เลยติดต่อไปที่คอนโดให้มาเคาะห้องเคาะก็วิก็ไม่ไม่เปิดพี่เขาก็เลยโทรหาหนูก็บึ่งรถจากเยาวราชมาบางเขน ประมาณสิบนาที
โอ้โห
ห้านาที
หนูให้แท็กซี่นั่งข้างหนูขับแทนแท็กซี่
บางเคสเนี่ยดูแลกันจนสนิทเหมือนญาติเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็ผูกพัน
มีเสียชีวิตไหม
มีหลายเคสแล้วก็ก็มี
โดยวัยอะนะของผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ค่ะก็คือเป็นไปตามวัย
ร้องไห้ไหม
ก็มีซึมมีร้องก็มีมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผูกพันไง
ใช่
เฮ้ยแต่พูดถึงนะไฮแบบแม่เนาะคือว่าไฮแบบยุ่งมากๆอะเอาเบอร์น้องไว้ก็ดีนะ
อ่ะลองอธิบายลักษณะของแม่เราก่อน ต้องกรอกต้องกรอก
แม่พี่อะเยอะ
ขอกิน
แล้วขอกินขอกินแม่
ขอกินขอกินไม่ให้กินเบาหวาน
เดี๋ยวก็
ความดัน
ฟ้องเลยฟ้องเลยว่าเนี่ยฉันยังไม่ได้กินอะไรแม่ฉันกินอะไรเลยแล้วก็ทั้งทั้งที่เป็นเบาหวานอยากกินอ่าข้าวเหนียวทุเรียน
แล้วมีอย่างนี้ด้วยนะมีบอกมีห้ามบอกกันด้วยนะ
บอกห้ามบอก
แล้วบอกว่าเดี๋ยวคุณไฮรู้แม่บอกแล้วพวกมึงจะไปบอกเขาทำไมล่ะ
เออนี่รู้กันหมดเลยอ่ะเนี่ย
โอ้ยแสบ
แล้วดูแล้วดูรายการเราทุกวันด้วยนะ
ดูโอ้ไม่ได้
แล้วเราก็เมาแม่ด้วยนะ เลยสำหรับคนที่อยากจะมาทำอาชีพนี้ค่ะคุณทองกรต้องมีคุณสมบัติอะไร
อย่างแรกเลยก็ต้องมีใจรักในการบริการ
อืมถูกต้อง
อันนี้สำคัญ
ใจเย็นไหมใจเย็นไหม
ต้องใจเย็นแล้วก็ต้องเอ่อต้องต้องมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง
เรามีคู่แข่งไหม
มีค่ะ
มีแล้วเหรอทองกรจ๋า
มีมีเยอะค่ะมีเยอะ
เยอะก็จริงแต่จะไว้ใจเชื่อใจได้อย่างนี้นะคุณพ่อนะ
แล้วอันนี้อันนี้ยังมีปริญญาอีกสองใบที่ยืนยันในความความรู้ด้วยนะเป็นเครดิตที่เป็นนางพยาบาลแท้ๆถูกไหมถึงแม้จะจบผู้ช่วยพยาบาลแต่ผู้ช่วยพยาบาลก็ยังดีกว่าที่ไม่รู้อะไรเลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมยังไงก็ยังดีกว่าอยู่แล้ว
งานงานของหนูเนี่ยคนที่จะจะมาเป็นทีมงานหนูคัดโดยการที่ว่าจะต้องมีความรู้ด้านการพยาบาลเหมือนกันจะไม่ใช่ใครก็ได้
นี่ตอนนี้ทำเป็นทีมไปแล้วเหรอ
มีเป็นทีมค่ะ
สุดยอดเลย
แล้วอย่างนี้ rate rate ราคาล่ะคะ
ตอนนี้ rate ราคาเอ่ออยู่ที่แปดร้อยบาทต่อครั้งไม่เกินหกชั่วโมง
ถ้า
ถ้าเกินคิดเป็นชั่วโมงค่ะ โอ ทีชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ถ้าเกินหกชั่วโมงชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบ
เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าไม่ได้รับแค่พาคนไปหาหมอนะเอาหมาไปฉีดวัคซีนโน่นนี่นั่น
ก็รับก็รับค่ะเพราะว่าตอนแรกเปิดมาก็คือรับรับจ้างทำแทนหมดน่ะรับจ้างทำแทนหมด
มีดูแลประจำไหม
ถามอยู่นั่นแหละถามนี่เดี๋ยวโทรกันคุยกันหลังไมค์คุยกันหลังไมค์ได้โถ
งั้นทองกรฝากอาชีพเลยค่ะเผื่อว่ามีใครสนใจเนาะ
ก็คือจริงๆอาชีพหนูอะค่ะหนูอยากให้อาชีพหนูเป็นตัวเลือกที่สองในสังคมเพราะว่าอยากให้ครอบครัวดูแลกันเองก่อนเพราะว่าครอบครัวดูแลกันมันก็ไม่เหมือนคนนอกดูแลเราให้หนูเป็นตัวเลือกที่สองในการดูแลดีกว่า
คุณผู้ชมติดต่อทีมของคุณทองกรได้นะเราขึ้นเบอร์ให้แล้วคุณผู้ชมสอบถามได้หรืออยากจะพูดคุยหรืออยากจะขอรายละเอียดอะไรก็สามารถที่จะ พูดคุยกับคุณทองกรได้นะคะตาม Facebook ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยขอบคุณคุณทองกรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
คุณหมออยู่กับเราคุณหมออยู่กับเราแต่ว่าจะตรวจโรคอะไรสักครู่เดียวค่ะ คุณหมอแค่
หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
เราหัวเราะกันเอิร์กอาร์ตแต่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราค่อนข้างเครียดในหัวใจเหมือนกันนะพี่โน่เครียดไหมทำยังไงรับมือยังไงเคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนในชีวิตไหม
ไม่เคยนะครับผมว่ามันเปรียบเสมือนรุ่นพ่อเราเด็กๆที่ตอนนั้นอยู่ในภาวะสงครามอันนั้นก็คือทุกอย่างมันมันต้องต้องเป็นระเบียบแต่อันนั้นมันไม่ใช่โรคแต่อันนี้เราเรากำลังต่อสู้กับกับเชื้อโรคร้าย นะครับเป็นไวรัสตัวหนึ่งซึ่งเราไม่เคยเจอมันมาก่อนด้วยเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็ไม่พยายามเข้าใจจริงๆในวิธีง่ายๆที่สุดนะผมอยากให้ทุกคนที่ที่ชมรายการอยู่แล้วไปบอกต่อเพื่อนเลยครับต้องคิดอย่างหนึ่งคิดว่าในตัวเรามีเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ในตัว
คุณพ่อเราคิดตลอด
ต้องคิดคือพวกเราอ่ะโดยเขาเรียกอะไรคุณธรรมของเราอ่ะ มันคิดกันเองเพราะเราจะระวังกลัวไปติดคนอื่นเขาเราไม่อยากให้คนที่เรารักต้องติดตามเราด้วยถูกไหมก็ป้องกันมันครับล้างมือบ่อยๆสาธารณสุขเขาให้ทำอะไรก็ทำเถอะครับผมว่าต่อจากนี้ไปนะทำให้มันเป็นป้ายรถมงรถเมล์นะต่อไปเลยนะหลังจากหมดโควิดนะมีที่ล้างมือมีแอลกอฮอล์ล้างมือให้มันทุกที่เลยแล้วเอาให้คนไทยนี่เป็นคนอย่างเงี้ย ติดการล้างมือในครั้งนี้ไปเลยอันนี้คือคือความรับผิดชอบความเป็นพลเมืองที่ดี
ลงเหอะลงเหอะเพราะกูจะขายของ
ของขึ้นเลยอ่ะ
ช่วยกัน
รับเรื่อง
ของขึ้นเลย
เอ๊ะพาคุณพ่อมาขึ้นไม่ลงเลยลงเหอะจะขายของหักศอกเข้าไม่ได้
พูดยาวเลย
อันนี้เรื่องของสุขภาพ
เอาเป็นว่าพวกเราทุกคน
เกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่คุณพ่อเนี่ย
เนี่ย
ก็ยังเป๊ะอยู่
หน้าเป๊ะขนาดเครียดๆโกรธๆเมื่อกี้นะ นี่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมอายุห้าสิบสามกำลังจะห้าสิบสี่ปีนี้ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นจากการไม่ดูแลตัวเองเพราะเราคิดว่าเราเป็นผู้ชายไม่ต้องดูตากแดดทำสวนทำทุกอย่างจนหน้ามันพังแบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อนวันดีคืนดีใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นไม่แต่งหน้าไม่ทำผม
แปะชัดๆ
โอ้โหยิ่งกว่าแปะอีกโดนทักขนาดที่โดนทักแรงที่สุดว่าตัวจริงไม่เห็นหรอกพอทักมาก็เอาละเว้ยกลับมาดูที่บ้านเออใต้ตา
ก็จริงอย่างที่เขาว่า
มาล่องแก้มหน้าผากตีนกา
จุดกะเกิด
ล่องน้ำลึกคอเคอ มันไปหมดจริงๆก็พอดีมาเจอเปิ้ลภารดี แล้วก็เฮ้ยเปิ้ลตอนเปิ้ลคลอดลูกใหม่ๆเปิ้ลหน้าตาแบบไม่ไม่ดีอย่างเงี้ย เปิ้ลไปทำอะไรมาหาหมอที่ไหนแนะนำหมอผิวหนังให้พี่รู้จักหน่อยเปิ้ลบอกหนูใช้ไทรลาจีน่า เราก็บอกซื้อได้ที่ไหนเปิ้ลบอกว่าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เราฮะ ของขายในโทรทัศน์เนี่ยนะ คือเป็นคนไม่เชื่อของขายในโทรทัศน์แต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่
เพราะมีความรู้สึกมันคงต้องเป็นโหลมันเป็นของไม่ดีเป็นอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลบอกพี่หนูใช้จริงๆหนูใช้มาสองเดือนกว่าแล้วอ่ะสั่งไว้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอ่ะก็ลองดู
เลยเหรอ
สั่ง
ถึงจะเอามาเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ใช้เลยเอาให้เพื่อนอะไรนะทำการทดลอง
เช็คก่อนเหรอฮะ
คืออย่างนี้ใช้ก่อนใช้ก่อนสองอาทิตย์ อยู่ดีๆช่างแต่งหน้าทักพี่โน่พ่อไปทำอะไรมา
อ๋อเหรอ
ทำไมผิวดีขึ้นรูขุมขนกระชับ ดีจริงๆเหรอวะบอกจริงเนี่ยไปทำอะไรมาบอกเออเนี่ยใช้ครีมของไทยอยู่เนี่ยไทรอาจีน่า
ระแวงเลย
ระแวงแล้วเอ๊ะสองอาทิตย์เพราะเขาบอกว่าไอ้ครีมที่ของบำรุงผิวที่มันเร็วๆเนี่ย บางทีมันมีประหลอดหรือสเตียรอยด์เพื่อไปเร่งปฏิกิริยา ก็ส่งไปให้เพื่อนที่มีแลบให้มึงเช็คให้กูหน่อยมีประหลอดมีสเตียรอยด์ไหม ปรากฏว่าไม่มีสารอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวเลยตั้งแต่นั้นมาผมก็ใช้ตลอดสองกระปุกเท่านั้นน่ะเนี่ยผมก็หน้าเป็นอย่างเงี้ยผมว่าใช้มาปีกว่าสองปีหน้าผมก็เป็นปีกว่าสองปีโดยที่ผมไม่เคยทำศัลยกรรม
นี่
อ่ะผมบีบให้ดูก็ได้ทุกจุด ให้ให้ย่นมันก็ย่นจริง ๆ แล้วนะครับ ลองดูผมเปิดมาทีแรก คือใช้วันแรกที่ผมตกใจเพราะว่าอาบน้ำเสร็จใช่ไหมทาหน้าไปเรียบร้อยแล้ว ทาไปปุ๊บเนี่ยเดินออกมากินน้ำแก้วเดียว กลับเข้าไปใหม่ เฮ้ยซึมหายเลยใช้จนบอกเพื่อน เดี๋ยวนี้เพื่อนก็เลิกซื้อแบรนด์ดัง ๆ เมืองนอกหันมาใช้ทราจิน่า
แล้วมีกี่ขั้นตอนมีกี่กระปุกครับพี่โน่คะ
ใช้กระปุกเดียวใช้ได้ทั้งหน้ากระปุกหนึ่งเดือนหนึ่งเกือบเดือน
ไม่เดี๋ยวก่อน
ได้เดือนเดือนหนึ่ง
กลางวันก็อันนี้กลางคืนก็
อันนี้ครับคือจริง ๆ แล้วมันมีผลิตภัณฑ์ที่เสริมเข้าไปได้อีก ต้องไปดูจากเวลาที่พรีเซนเตอร์ของเรานะครับไปพวกอย่างครีมกันแดดของเราอะไรก็แล้วแต่ครีมกันแดดนั้นก็เป็นอีกตัวที่สามารถช่วยได้ แต่วันนี้ผมเอาโปรโมชั่นของผมวันนี้มาพิเศษฟังให้ดีนะครับสามสิบสายแรกเท่านั้นยกหูโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือ ไลน์ ของเรานะครับ at sign ไทรลาจีน่า at ไทรลาจีน่านะครับซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่ผมแถมให้อีกหนึ่งกระปุกและยังแถมขนาดพกพาอย่างนี้นะครับอีกสองกระปุก สี่ชิ้นจริงๆ เจ็ดพันแปดร้อย บาทครับวันนี้คุณจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาท ใช้ใช้ได้สามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทนิดๆเท่านั้นและเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับไม่ต้องเครียดถ้ายังไม่ไม่มีตังค์เงินเดือนยังไม่ออกจ่ายตอนเงินเดือนออกก็ได้แต่โทรมาจองสิทธิ์สำหรับสามสิบสายนี้ว่าเออเดี๋ยวกลางเดือนนะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนนะคะแต่ขอจองสิทธิ์ที่คุณโน่พูด ในโทรทัศน์เนี่ยเอาไว้
อยากได้โปรนี้รีบจองสิทธิ์
จองนะครับแต่วันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าผมมาแล้วเดี๋ยวผมขายสู้คนอื่นก็ไม่ได้สิบนาทีนี้ในรายการนี้ผมให้สิบนาทีไม่จำกัดสายโทรเข้ามาเลยครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถม
สอง
กระปุกเล็กพกพาอีกสองจาก เจ็ดพันแปดร้อย จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทไม่จำกัดสายจ่ายเงินเมื่อไหร่นัดกับเขาจองสิทธิ์ของตัวเองเลยครับ อยากรู้ว่าที่ผมขายกันอยู่เนี่ยมีใครบ้างนะครับแล้วก็เป็นผู้ใช้จริงทุกคนพี่หมูดีหลก
โอ้โห
แก่กว่าผมสิบปีนะครับพี่หมูหกสิบสี่แล้วบุ๋มปนัดดาปุ้ยพี่มนวานปานธนพรพี่ตูนันทิดาพี่ปุ๋ยนิทัศน์ลุงปุ๋ยลุงปุ๋ย
แล้วก็เปิ้ล
อ่าเปิ้ลพระดีนะครับคนเหล่านี้ใช้จริงทั้งหมด
ขอโปรอีกทีได้ไหมฮะ
เอาโปรอีกทีไปเลยนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับแถมพกพาไปอีกสองจาก เจ็ดพันแปดร้อย บาทเหลือ สองพันเก้าร้อย บาทใช้ได้สามเดือนกว่าครับตกวันละสามสิบกว่าบาทนิดนิดโทรมาเลยจองสิทธิ์ของคุณเงินเดือนไม่ออกเงินยังไม่มีจองไว้คิดว่าเงินมีเมื่อไหร่จองสิทธิ์ของคุณไว้แล้วให้เขาไปส่งครับได้หมดทุกกรณีส่งฟรีทั่วประเทศ
ให้โทรที่
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนี่นะครับตอนนี้เหลือประมาณสัก ห้าหก นาทีแล้วนะครับรีบโทรมาจองสิทธิ์ของคุณได้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ ของเรา แอท ไทรลาจีน่านะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับแถมพกพาไปอีกสองจาก เจ็ดพันแปดร้อย บาทเหลือ สองพันเก้าร้อย บาท
วันนี้ขอบคุณคุณนิโน่ค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
พ่อพ่อไม่ได้ละครอีกนะ
ได้
ค่ะก่อนจากกันนะคะเราก็มีคำคมค่ะ
มาอีกแล้วครับคำคม
มีทุกครั้ง
บอกว่า กักตัวไม่ถึงตายแต่ถ้าเงินในบัญชีหายตายแน่นอน
เนี่ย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 เมื่อวันเช้าวัดนะ สามสิบเก้าจุดหก
เงินในบัญชีเหรอ
ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะไม่อยู่แล้วพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงสิบห้าค่ะแต่ถ้าวันอาทิตย์คุณผู้ชมคิดถึงเราสามารถเปิดช่องวันสามสิบเอ็ดได้ค่ะเจอกับเราอีกแล้วค่ะรายการเด็ดแซ่บแน่นอนกับรายการผู้หญิงทำมาหากินปังปังปังสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ